เป็นอะไรทู เป็นหยัง เอาเอาเอา ผ้าคือซักแล้ว ฮะ ไม่ได้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มซื่อๆ มันเบิด มันบ้าแล้วมันบ่หอม บ่หอมเว้ย มันบ่หอมอืมก็มันเบิดน่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มมันเบิดน่ะลูก มันก็นอนไปเลยแหละ เหม็นนิดเหม็นหน่อยก็ทำเป็นโอ้ย ผมไม่เหม็นค่ะมันบ่หอมมันบ่หอมแม่บ่ใส่น้ำยาให้ผมครับ เอาเงินมาใช่ไหมสัน เออเอาเงินไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันหมดเนี่ย แพบก็หมดชักน้ำเปล่าแล้วนี่ ผมว่าแล้วเว้ย ดมดมเบิ่งมันผิดกลิ่นนี่ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ เอ้ยผิดกลิ่นบ่ ผิดกลิ่นนะครับ เหม็นก็เหม็นแม่เหี่ยวใส่บ่นอนบ่โอ้ยเว้าบาปซั่นได้เด้อ เออผมว่าแม่นแท้ใดแม่เหี่ยวใส่บ่นอนแน่ๆเลยนี่โอ้ย ดมเบิ่งแล้วนี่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 แม่นแท้ๆนี่เหี่ยวใส่บ่นอนนี่แม่นี่แม่นี่ โอ้ย ใหญ่เหี่ยวเหี่ยวใส่บ่นอนอยู่เฮ้ยเหม็นครับเหม็นเว้ยรับบ่ได้ โอ้ยเหม็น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  โอ้ย จะแม่นเนาะบัดเจ้าของขี้ใส่กะละมังบ่กบหั้นนะ ฮึ มันก็ใช่มันหน่อยแม่ซื้อใช่มาหน่อย กระสอบหนึ่งล่ะค่ะ โอ้ยนอนๆไปเถอะบ่หอมดำมือก็ได้นอนๆไปเลยลูกเชื่อแม่ โอ้ ผมไม่นอนนะแม่หานอนมื้ออื่นก็ได้โอ้ย น่ะอันมันหมดก็เลยซักน้ำเปล่าแผบหมดบ่หอมบ่หอมบ่หอม มันบ่หอม อืม จะแม่นเนาะ เฮ้ย บ่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มก็บ่เอาบัดนี้สมพอแล้วบ่ได้มาทึ่งหน้าทึ่งหลังดมหน้าดมหลัง ผมว่าอีแมวเหี่ยวใส่บ่นอนนี่เหี่ยวใส่บ่นอนนี่เฮ้ย คนไปจังมาเหี่ยวใส่บ่นอนบุ้ยบัดเจ้าของหั้นนะเหี่ยวใส่หลังรถหั้นน่ะเฮ้ยมันมันปวดแฮงเนาะ บ่ได้ตั้งใจเนาะ มาหันหน้ามาคุยกันแหมเดี๋ยวนี้มาหันหลังคุยกันได้เดี๋ยวนี้ ฮะเฮ้ยแม่เสียงหยัง บ่แม่นบักโตมีหนามเมื่อคืนนี่ล่ะบ่ จักแล้วบ่แม่นมันมาอีกแล้วบ่ มันมาอีกบัดนี้ผมสิผมสิบับมันเลยเด้อ โอ้ยอย่ามาเว้าเมื่อคืนนี้มันมามันแล่นหนีก่อนหมู่ปะทู มึงเห็นหน้ามันมึงเห็นหางมันมึงโดดหนีก่อนหมู่เลย อย่าเบ้า <laughs> โอ้ย อันเพิ่นเห็นตุ๊กแกแหมจักตุ๊กแกสายพันธุ์ใดแหมเมื่อคืนนี้ ถ่ายรูปไว้บ่กล้าโพสต์ย้านย้านคนย้าน บักอันนี้ บักปลาทูเห็นปลาทูโดดหนีเลยจ้า แม่แม่แม่ เสียงหยังแม่มันมาอีกแล้วบ่แม่ จักแล้วไปเบิ่งแม่บ่ผมบ่ไปครับผมบ่ไปเด็ดขาดผมบ่ไปครับ